สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนสมัคร ไลน์ ในมือถือนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปโหลดแอป Line ได้ใน Play Store หรือว่า App Store ได้เลยค่ะ แอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลย พอเราโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ ถ้าหากใครมีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถกดที่เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเราจะมาสมัครพร้อมกันตอนนี้ค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆคลิกที่สมัครใช้งานนะคะ ตรงนี้ เขาก็จะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในเครื่องนี้หรือว่าไม่ใช้ในเครื่องนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้จริงๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะให้เรามาถ้าของเพื่อนๆยังไม่เป็น Thailand ให้เพื่อนๆมาเลือกเป็น Thailand ก่อนนะคะ โดยที่เลือกแบบนี้แล้วก็เลือก Thailand ค่ะ จากนั้นก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มสีเขียวถัดไปนะคะ เขาก็จะส่ง SMS แจ้งรหัสยืนยันไปยังหมายเลขที่เรากรอกนะคะ ถึงว่าเราต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ของเราจริงๆนะคะ จะใช้เบอร์ของคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าเขาจะส่งรหัสยืนยันมาให้เรานั่นเอง จากนั้นกดตกลงค่ะ แล้วเราก็รอรหัสผ่านที่เขาจะแจ้งให้เรานะคะ อันนี้เขาก็ส่งรหัสผ่านมาให้เราแล้วนะคะ ก็คือตัวด้านบน เดี๋ยวนะ ก็คือตัวนี้นะคะ รหัสผ่านของเราก็จะเป็น 087034 นะคะ จากนั้นเราก็เอารหัสตรงนี้ของเพื่อนๆก็จะขึ้นแบบคนละตัวกันนะคะ แล้วก็มากรอกรหัส เมื่อกี้มันกรอกให้เราอัตโนมัตินะคะ ก็เลยเด้งมาหน้านี้ แต่ของเพื่อนๆถ้าไม่ได้กรอกอัตโนมัติ เพื่อนๆก็นำหมายเลขที่มันส่งไปให้เพื่อนๆไปกรอกนะคะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็เขาจะถามว่าคุณมีบัญชีแล้วหรือไม่นะคะ ถ้าของเพื่อนๆเกิดว่ามีบัญชีมันขึ้นบอกว่าใช่บัญชีนี้ไหม แต่ถ้าไม่ใช่บัญชีของเพื่อนๆก็กดที่สร้างบัญชีใหม่นะคะ อันนี้เราก็จะกดที่สร้างบัญชีใหม่เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยใช้เบอร์โทรศัพท์นี้สมัครบัญชี LINE เลยนะ เราก็กดสร้างบัญชีใหม่ จากนั้นเขาก็จะให้เราตั้งชื่อ LINE ค่ะ เราก็จะตั้งแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ให้เราใส่รูปนะคะ กดที่รูปกล้องเลยค่ะ แล้วก็เราจะกดที่เปิดกล้องก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกที่รูปภาพนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเลือกรูปนะ อันนี้เขาก็ถามว่าให้เราอนุญาตเข้าถึงรูปภาพหรือไม่ เราก็กดอนุญาตไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพเข้ามาเลยนะคะ ชึบเราจะเอารูปนี้นะ แล้วเราก็จัดตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วกดต่อไป ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาสามารถให้เราใส่สติกเกอร์ ใส่ข้อความตัวเขียนอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถลองเล่นดูได้เลย อันนี้เราจะไม่ใส่อะไรนะคะ เราก็กดที่เสร็จสิ้นด้านล่างค่ะ ถ้าเพื่อนๆตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่รูปเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่เครื่องหมายสีเขียวไปต่อเลยนะคะ แล้วก็เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านค่ะ โดยรหัสผ่านจะต้องมีตัวภาษาอังกฤษ 1 ตัวนะคะ ประกอบด้วยภาษาอังกฤษอย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็ตัวเลข 1 ตัว แล้วก็ตัวอักษรอื่นๆที่ต้องการอย่างน้อยอีก 4 ตัวนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็พอเราใส่รหัสผ่านด้านบนเสร็จแล้วให้เรามาใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเดียวกันกับด้านบนนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถกดที่เปิดตาดูรหัสผ่านตรงนี้ได้นะคะ ว่าเราพิมพ์ถูกไหมนะคะ จากนั้นให้กดถัดไปค่ะ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะถามว่าเราจะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไหม แล้วก็อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนนะคะ ถ้าใครที่อยากสะดวกก็คือสมมุติว่าเพื่อนของเราได้เมมเบอร์นี้ของเราไว้ในเครื่อง หรือว่าเราเมมเบอร์เพื่อนไว้ในเครื่อง เขาก็จะเพิ่มเพื่อนให้เราอัตโนมัตินะคะ แต่สำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่อยากให้ใครเพิ่มเพื่อนของเราได้ เราก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะคะ เราก็จะติ๊กออกนะคะตรงนี้ แล้วก็กดถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถอ่านดูได้เลยนะคะ จะเป็นการใช้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ลองอ่านดูได้เลย อ่านเสร็จแล้วนะคะ กดยอมรับค่ะ แล้วก็เรากดตกลงนะคะ ตรงนี้เลือกขนาดใช้แอปค่ะ แล้วเขาก็กำลังสร้างบัญชีให้เราอยู่นะคะ รอสักครู่เลย LINE ที่เราสมัครเมื่อกี้ก็จะเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลย ถ้าเรามาดูที่แชทก็จะยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนก็ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มเพื่อนเลยนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มเพื่อนเราก็กดที่ตรงนี้ได้เลย เพิ่มเพื่อน แล้วจากนั้นให้เราไปที่สมมุติว่าเพื่อนส่ง QR code มาให้เรา เราก็กดที่ QR code แต่สมมุติว่าเพื่อนให้ ID Line มา เราก็กดที่ค้นหาด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอก ID Line หรือว่าจะค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัติตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ตอนแรกเราไม่ได้ติ๊กใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยถามอีกว่าให้เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไหม ก็กลับไปก่อนนะคะวิธีการสมัครบัญชีไลน์ก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนต่างๆเพื่อนๆสามารถไปลองเล่นดูได้ อาจจะมีคลิปสอนถัดไปอีกนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ